ความคิดสำคัญกว่าความรู้ค่ะ มีความรู้แต่คิดไม่เป็นก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะอะไรรู้ไหมคะ บ้านเรานะคะไม่ได้ขาดคนที่ไม่มีความรู้ แต่ขาดคนที่อาจจะไม่มีความคิด เหมือนเราใส่หมวกกันน็อกอะ เวลาที่เราขับรถบนถนน ถามว่าเราใส่หมวกกันน็อกเพราะความปลอดภัย หรือเราใส่หมวกกันน็อกเพราะ ป้องกันไม่ให้โดนตำรวจจับ บางทีนะคะเราสังเกตดูไหมคะว่า เวลาที่เราไปงานสัมมนา หรือตอนที่เรากำลังเรียนหนังสืออยู่เนี่ย เวลาที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ มาตรวจโรงเรียน หรือเข้ามาในห้องประชุม ครูหรือว่าคนที่ดูแลหรือเกี่ยวข้องกับการจัดงาน ก็จะพยายามพูดพูดพูดว่านักเรียนเข้ามานั่งแถวหน้าก่อนนะ ทุกคนเข้ามานั่งแถวหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้สวย ถามว่า ถ้าเกิดว่าเราคิดเป็น วันนี้มีคนเข้ามาในห้องประชุมเนี่ย สามพัน เราก็เอาเก้าอี้เนี่ยเรียงไว้สัก สองพันห้าร้อย พอเต็ม สองพันห้าร้อย แล้วค่อยเสริมบรรยากาศ หรือการที่คนเข้ามา รับรู้ มันมีความรู้สึกที่ต่างกันนะ ที่เข้ามาแล้วเก้าอี้แบบโล่งมาก กับเข้ามาแล้วเก้าอี้เต็มต้องเสริมเสริมเสริม สมัยตอนที่พี่หญิงเป็น marketing ของบริษัทขายตรง วันนี้ถ้าหากว่าเราไปแนะนำธุรกิจในจังหวัดไหนก็แล้วแต่ เราไม่สามารถการันตีได้เลยว่าจะมีคนเข้ามาฟังการประชุมกี่คน เราลองดูว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยมีคนเข้ามาร้อยคน เดือนนี้เราไป เราก็จะจัดเก้าอี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบตัว พอจัดเก้าอี้อยู่ที่เจ็ดสิบตัวเสร็จเก้าอี้เนี่ยก็จะจัดระยะห่างที่มากกว่าที่มาตรฐานที่ทางโรงแรมกำหนด เวลาเราดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันมีเก้าอี้วางอยู่เต็มห้องประชุม พอผ่านไปสักพักหนึ่งสมมุติว่าเริ่มประชุมหนึ่งทุ่ม ทุ่มครึ่งคนเริ่มเต็มคนเริ่มล้น สิ่งที่ทำให้เกิดบรรยากาศคึกคักและทำให้คนรับรู้ได้ว่าเฮ้ยแบรนด์นี้ดีบริษัทนี้ดีว่ะคนมาประชุมเยอะต้องเสริมเก้าอี้ตลอด พอเราเสริมเก้าอี้เราให้คนเลื่อนแถวเข้าไปข้างหน้าให้ชิดขึ้นไปอีกเราอาจจะวางเก้าอี้เต็มหนึ่งร้อยตัว พอดีกับที่เราได้วางแผนไว้ตอนแรกกับโรงแรม แต่บรรยากาศที่มันเกิดขึ้นในการเลื่อนเก้าอี้ไปในการเติมเก้าอี้เนี่ยมันทำให้คนจำภาพแล้วว่าเฮ้ยดีว่ะวันนั้นกูไปประชุมนะมึงเชื่อไหมเขาเสริมเก้าอี้ตลอดเลยมีคนมาฟังตลอดเลยสุดท้ายแล้วคนแน่นบางคนแทบจะไม่มีเก้าอี้นั่ง วันนี้นะคะถ้าหากเราอยากจะสำเร็จบนโลกออนไลน์ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ทีมสิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องรู้ก่อนว่าคนที่เขาจะเข้ามาเป็นตัวแทนกับแบรนด์คุณคนที่เขาจะเข้ามาเป็นลูกทีมของคุณเนี่ย คนกลุ่มเนี้ย เขากำลังมองคุณอยู่คนกลุ่มเนี้ยเขากำลังเล็งคุณอยู่ว่าเขาจะตามหรือไม่ตามดีเขาจะเลือกหรือไม่เลือกดีบางคนไม่ใช่ไม่มีความรู้ แต่ ไม่ได้คิดให้มันถี่ถ้วนหรือคิดไม่เป็นว่าการที่คุณทำแบรนด์หรือการที่คุณทำทีมเนี่ยมันไม่สามารถสำเร็จได้แค่ชั่วข้ามคืนมันต้องใช้เวลาบางคนใช้เวลาสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีบางคนใช้สามปีห้าปีกว่าแบรนด์จะโตกว่าทีมจะโต แต่คนกลุ่มนั้นน่ะเขาอดทนมากพอเขาเลยประสบความสำเร็จแต่บางคนค่ะทำไปเดือนเดียวเลิกเลยทำไปเดือนเดียวปิดแบรนด์เลยบางคนรับตัวแทนมาได้แล้วไม่รู้จะไปสอนตัวแทนยังไงก็ล้มเลิกระบบตัวแทนไปกลางคันแล้วขอซื้อของกลับมาหมดที่ตัวเองแล้วต้องมานั่งยิง ad ขายปลีก วันนี้ถ้าหากว่าเราคิดให้จบตั้งแต่ตอนแรกว่าเราทำสินค้าขึ้นมาเราอยากจะขายเองหรือขายผ่านระบบตัวแทนถ้าเราขายเองเราจะยิง ad ขายอ่ะเราก็ไปเรียนรู้วิชาการยิง ad แต่ถ้าเราทำแบรนด์เราต้องการที่จะเปิดรับตัวแทนเราก็ต้องไปเรียนรู้ค่ะว่าเราจะทำยังไงให้ตัวแทนหรือให้คนที่สนใจเข้ามาขายของออนไลน์เนี่ยเขาตัดสินใจขายของกับแบรนด์เรา แบรนด์เราจะไปแจกทองเหมือนกับแบรนด์อื่นที่เขาทำอยู่แล้วมันก็ไม่ว้าวแบรนด์เราจะไปแจกแคมเปญนู่นแคมเปญนี่คนที่เขาเคยได้อยู่แล้วเขาก็ไม่ว้าวแต่ถ้าเราแจกแคมเปญหรือทำแคมเปญอะไรใหม่ๆที่คนอื่นไม่ทำมันก็ว้าวแล้วยิ่งถ้าเป็นแคมเปญที่เกี่ยวข้องกับความรู้คนเขาคิดเป็นนะคะว่าความรู้เท่านั้นที่จะทำให้เขารวยพอแบรนด์ทุ่มงบประมาณในการ train การให้ความรู้กับตัวแทนเขาเข้ามาแล้วเขามั่นใจว่าเขาจะสามารถไปต่อได้เติบโตได้เขาก็มาแต่ที่ผ่านมาเขาเข้ามาแล้วเขาได้ทองได้ทองเสร็จขายไม่ได้สุดท้ายก็ต้องเอาทองไปขายแล้วเงินก็จมอยู่กับค่าสินค้าวันนี้นะคะพี่หญิงอยากจะให้กำลังใจน้องๆที่เป็นเจ้าของแบรนด์ใหม่ๆหรือแม่ทีมที่เข้ามาทำทีมอยู่สักพักหนึ่งแล้วแล้วไม่สำเร็จ คุณลองทำให้จริงลอง branding ตัวเองให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างแล้วไปเรียนหรือไปหาความรู้เพิ่มในเรื่องของการ train ตัวแทนนะคะเชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะปังรับปีขานทองแน่นอนถ้าคุณสามารถทำงานกับคนโดยการให้ความรู้คนสามารถที่จะไปเสิร์ฟในสิ่งที่เขาต้องการได้ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ